สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การเตรียมตัวยังไงก่อนที่เราจะไปบินฮอที่มีราคาแพงนะครับครั้งแรกนะครับ สำหรับผู้ที่เคยฝึกมาบ้างแล้วจะไปตีฮอใหญ่ๆครั้งแรกเลยเนี่ย ก็ ยังคงทำใจลำบากนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าฝีมือตัวเองนั้นจะคุมฮอได้หรือเปล่านะครับ นั้นเรามา ฝึกโดยการเอาฮอลำเล็กๆมาบินก่อนครับ โดยการ ใช้ฮอขนาดเล็กไซส์100 หรือ 150 ก็ได้นะครับ คือฮอขนาดเล็กเนี่ยจะมีการเสียหายน้อยเมื่อตกนะครับ ประเด็นคือเราต้องการแค่ การฟลิปครั้งแรกเนี่ยว่า มันเป็นยังไงนะครับเราสามารถเอาอยู่ไหมนะครับ อย่างในคลิปตอนนี้นะครับจะเป็นฮอไซส์150นะครับ เมื่อเราฟลิปได้ ล็อกอยู่อันนี้ถือ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าเรา จะไปตีลังกาฮอใหญ่ๆได้นะครับ เราต้องการแค่ครั้งเดียวเองครับว่า อารมณ์ตอนที่ฮอฟลิปกลับมาในท่าหงายท้องเนี่ยครับมันเป็นยังไง การเลื่อน stick มา อะไรยังไงนะครับ และถ้าใครต้องการขยับขึ้นไปเล่นฮอไซส์ใหญ่ระดับ 600-700 นะครับ ก็มาฝึกที่450ของจริงต่อเลยครับ อย่างถ้าเราเล่นฮอเล็กได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาบิน450ได้เพราะ450ตอนนี้ก็มีราคาแพงนะครับหรือรวมถึงพวก M1 M2 กูสกายตอนนี้ก็ค่อนข้างมีราคา สำหรับมือใหม่เลยก็คงต้องฝึกจากฮอเล็กๆอย่างเมื่อกี้ก่อนนะครับ เมื่อเราฟลิป ครั้งแรกจากฮอเล็กได้แล้วก็นำเอา ทักษะตรงนั้นนะครับมาตีฮอไซส์450หรือพวก M2 หรือกูสกายนะครับ ประเด็นก็คือ ให้เราจับจังหวะการตี ว่าเราสามารถล็อกอยู่ไหม ตีมาแล้วมันเป็นยังไงต้องเลื่อน stick มากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามือใหม่บางทีก็ไม่รู้จะไปถามใครครับถึงจะมีคลิปสอนก็มันก็ ไม่ใช่ประสบการณ์โดยตรงของตัวเองใช่ไหมครับ เราต้องรับ stick แค่ไหน ฮอมันถึงจะหยุดในกลางอากาศได้แล้วมัน หงายอย่างเงี้ยปุ๊บลงมาเนี่ยเราจะเลี้ยงมันได้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้ามันเกิดอาการวอกแวกเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ในขณะที่มันหงายท้องเราจะ แก้ไขได้ไหมนะครับ ถ้าแก้ไขไม่ได้แนะนำให้รีบพลิกคืนเลยนะครับ แต่ถ้า เราแก้ไขได้ ก็พยายามฝึกนะครับพยายามแก้ไขก่อนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีความมั่นใจนะครับ ฝึกคลิปที่แล้วไปแล้ว ก็ยังไปไหนไม่ไกลนะครับ ก็ลอง มาดูคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ ให้เราตีลังกา 10 ครั้งติดต่อกันนะครับ จะตีแยกเป็นทีละครั้งก็ได้นะครับ คือให้พลิกหงายท้องคุมฮอให้อยู่ แล้วลงมานะครับ ลงมาจอดถือเป็น1รอบนะครับ ให้เราทำติดต่อกัน10รอบ โดยที่ฮอต้องไม่ตกนะครับ10รอบนะครับ ถ้าทำ ติดต่อกันได้10ครั้งโดยไม่ตกนะครับ โอกาสที่จะไปฟลิปหรือไปบินของจริงไม่ตกก็มีโอกาสสูงแล้วครับ แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกยัง บิน10ครั้งตกสัก5ครั้งอย่างนี้ก็อย่าพึ่งไปนะครับ10ครั้งเนี่ยต้องไม่ตกเลยครับ10ครั้งตก1ครั้ง ก็คิดดูแล้วกันครับ ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ตกนะครับ แต่ถ้า10ครั้งไม่ตกเลย อันเนี้ย เพื่อนสมาชิกสามารถไปฟลิปหรือไปตีลังกาของจริงได้เลยครับ อย่างในคลิปตอนนี้ อันนี้ตีต่อเนื่องไปเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นการฝึกนะครับ ตีไปเลย10ครั้ง นะครับ คุมฮออยู่ไหมนะครับ ครับ หรือเราจะแยกฝึกเลยเป็นแบบครั้งต่อครั้งเลย เพราะว่าการฟลิปจริงๆเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย มันไม่มีใครหรอกครับที่ตีแล้วสามารถ คุมฮออยู่ได้นะครับ ในครั้งแรกนะครับ หัวใจก็เต้นตุบตับตุบตับแล้วครับ ฉะนั้นเมื่อจะไปบินฮอจริงๆนะครับ ความมั่นใจสำคัญมาก เราฝึกครับ ถ้าเราตีฮอ ในซิมนี่10ครั้งติดต่อกันไม่ร่วงนะครับ ก็ เนี่ยครับ มีโอกาสผ่านสูงแล้วครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ